บรรยากาศเมื่อนี่คือแดดแท้พี่น้อง แดดอะเลียโลอุ้ยแดดพูดแดดพูดสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันใส่
สุขุสุคนสุหมองสุบอน กราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านพี่น้องเป็นจากได้พี่น้องไม่ใหญ่จืดเป็นตากล้องให้น้องนาดผ่านอยู่บ่พี่น้องหรือใดฮะ เขาเจ้าหัวควนหวานปีงย่างสิอยู่โคกไม่ใหญ่จืดก็อยู่ อยู่น้ำมาแล้วอาสัน <laughs> นี่พี่น้อง ปลา โถลานสาวเห็ดยังอันนี้พี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
ทอดกล้วยขายอีกเลย
ทอดกล้วยพายแล้วก็เทิงเจ็บตีนพอป่าลุง
อื ม เป็นยัง อุ้ยไปเตะยังมาน่ะนะ ออกมาล่างออกมาล่างออกมาล่างตีพี่ โอ้เธอ เลือดไหลพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว่า
ตอนนี้
ปลาทอดเอง ทอดเองเลยปลาลุง
สบายดีป่าลุง
อื
ถอดเองทางไก่ไก่จะเรียกแล้วจ้า
ม อันเวลาก้อยนั่น ให้ก้อยแล้วสะก่อนจะเอากล้วยลงเพิ่นว่า
โดย
แมน ก้อยแล้วจังเอากล้วยลงเพิ่นว่า เถนาเถในก็ใส่แบบเพิ่นบอก อืม หัวโปรตีนก็สร้างดอกแม่ก็บ่ได้สนใจเนาะกิกกี้ <laughs> เนาะฐานผสมเนาะ <laughs>
แม่เขาบ่มี
แล้วเอาไผ่ใส่แห้งๆเอาน้ำมันใส่ละลายๆเพิ่นว่า ไทยใส่สีแห้งในจักหน่อยแล้วน้ำมันใส่สีละลายๆ
เพิ่นประหยัด
จังได้ทอดละลายอัน มันจังไวมันจังบ่ซ่า
ผมไปเอาข่าว
จังได้ไปขายไว้คุณแม่ก็ได้ย่างหวนอยู่เออผู้จักสิไปไสพี่น้อง <laughs> แม่ก็บ่เต็มบาทเพราะปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ไปขายปลาเขาซื้อซอยก็โห ว่าซั่น มีแต่โหกับโห <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้คือถ่ายชีวิตประจำวันให้เบิ่งเนาะ เพิ่นก็มาหลินพี่น้องเอ้ย แต่แดดพี่น้องเอ้ย สิไปทางใดแหละ
แม่ให้บ่เป็น
พ่อใหญ่จอย แม่เพิ่นน่ะยังทอดกล้วยบ่เป็นพี่น้องเอ้ยลูกทอดให้กิน <laughs> เป็นอยู่บ่ <laughs> เอื้อยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นทอดก่อนพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่น ก่อนอิดทับมันตีนหัวปอตีนแตกเลือดหย่อยสะๆอยู่
ไปที่วันนี้จ้ะเรียกลงมาจากเพื่อน พอนอนเลย
โอ้ เต้นลงมาจากเฮือนพอเนยเลย
จะไปเห็ดทาใดปุลงมานั่งคงหมกเลย
ปูลงมานางขมุกเลย
โดย
เพิ่นกับฮูจักขางไฟขางมันอยู่คนละขางพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นมาแล้วเอาถ่านใส่เลยเคลียร์เคลียร์หน่อยก่อน เคลียร์เคลียร์ไพ่หน่อย ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เก็บไปขาย เมื่อวานได้สี่สิบห้าพันกีบเงินลาวเฮาเนาะ อัน ได้ร้อย
ร้อยยาหนาตรงนะร้อยเอ้ย
ร้อยหนึ่งกับอันสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ย
โอ้
ได้ร้อยหนึ่งกับสิบห้าบาทเมื่อวาน เพราะว่าเงินขึ้นพี่น้องปกติก็จะได้หลายกว่าหันอยู่ดอก
ปาทะลุเพื่อนไพ่จนบุมีทางขับแล้วลูก นี่สักลูกพวกกัน แต่ว่าฮบไว้
อืม
แม่มาซิม
ทอดกล้วย
ซอยกันพี่น้อง
น้ำกันเด้อป่าลุงแม่มาซิมลูกมาก่อนซีมือน้องกิกกี้ปรุงเองจะสิผ่านบ่ผ่านบ่รู้แต่ว่า แม่แม่น้องไอคิวซีมว่าอื้อแซ่บบ่ลีบ่
เอามาให้กินเบิ่งดูซะ
อืม
แต่สิฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
โอ้ยซิมหลายหลายพอแล้วซิมหลายหลาย
ก่อนไปขาย ไป <laughs> ก่อนไปขายเนาะ คนเพื่อนซิมก่อน อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บเนาะ
ร้อยอยากหนาส่งกับน้ำมันแล้วลูก
แล้วไปขายทางไหนน่ะเออน้ำ
บ่แม่นแนวนี้น้ำมันนะ
นอนสิพงกระเด็นเด้อ
ยาหนาส่งแล้วลูกเด้อมันยามันส่งแฟนนะ
ออกมาอย่างนั้น
ฮะชุดยังไม่อยาก
เดี๋ยวเขาเอาหา
อืม
มันไม่ ปลาลูกได้แปะมาเลยนะ
ชิมแล้ว
น้องกิกกี้ถอดจนถึงกระซ่างเลย
<laughs>
ทำไมไม่ลง
โอ้มา
กล้วยกล้วยยังซุปบ่อยากขาดน้อยอยากอยากขาดหน่อยหนึ่งเนาะ
มันไม่ซุกมันอิ่มแล้วเหรอ บางมือ
ก็เอามันแดงๆคักๆหน่อยเลย
แดงบ่
อืมเอาให้มันแข็งๆกว่านี้ แล้วใส่แป้งหน่อยไปจักแป้งกรอบนะ
โอ้ยใส่ร้าย ขึ้นไปซ้ำเนาะเลย
อืม ซอยกันหนาดำตาแดงไปเนาะ อืม จะไปขายทางใดน่ะ
ทางบ้านหนึ่งดำแบบนี้
เออจะไปขายทางบ้านน้องดำ น้องดำสิบ่เส้นเจ้าซะบ่ <laughs>
ว่ามันก็เส้นดอกน้องดำเสร็จแล้ว
ป้าเรือน้องดำน้องดำมันเว้าถือขอภาวะให้น้องดำกินหน่อย
อืม
แม่ค้าก็สิรูปเลยแม่ค้าก็ได้ อืมทอดกล้วยหนาแดงตาดำพี่น้อง
บายดีป่าลุง
น้องแก้มบุ๋มคือไปพี่น้องคือพ่อเพิ่นบอกคือพ่อหรือคือแม่ ร้านแม่จื้นก็หาคนแหละป้าเถอะ
สิบคนทั้งลูกบ่
ลุงตอยว่าจะเอาอีกคนหนึ่งตัว
ได้ลูกอยู่ สิบห้าคน
จะเอาเป็นหมู่น้องอัน นั่นก็
น้องอาคิน
อากินเออน้องอากินเหรอ
อืม
หัวโอ้สบายแท้เอากรอบๆเด้อ
น้องอาเนยน้องอาคิน
แบ่งคนหนึ่งเด้อเหรอ
อัน เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นว่าคือบ่ใส่ชื่อให้อัน น้องอานนท์ว่าซั่น
อานนท์บ่ทุกคน
อานนท์ <laughs> ร้านพ่อใหญ่จ้อยคือคนในบ้านน่ะก็ซื้อนุ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีอีผู้ใหญ่ก็ซื้อนุ่นมันหลายนุ่นเกินพี่น้อง แล้วก็เป็นญาติพี่น้องกันเนาะซื้อนุ่น
แต่ไปเอาหนัง
ก็เลยใส่ชื่อให้อาคินพี่น้องเอ้ย ก็แม่นอยู่ดอกว่าของก็อัน น้องอาเนยแล้วก็ซื้อม่วนเนาะพี่น้องแต่ว่ามันซื้อซ้ำๆกันหลายเนาะ
ถ้าเรา
เมื่อยจื้อก็บ่ได้เห็นหยังเลยนั่งซ่อมบางร้านพี่น้องเอ้ยเขาบ่ให้เฮ็ด
อื
เฮ็ดเองยันลูกว่าซั่น
ม
ก้อยแป้งใส่ลายกับไว้ทอดมือใหม่
อืม คิวคิว
น้ำมันก็ใส่น้อยหนึ่ง้
คิวเอ ย
มันสิเบิดเขาว่า
คิว
โอ้ย
คิวพอเมื่อปลาแล้วบ่
สบายดีพี่น้องสบายดี
เพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นสีดน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> คิวเพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นสีดน้ำมาคิว
อาบน้ำมันบ่
ขาบากใหญ่ ไอคิว คิว แม่มาทางนี้แล้วแล้ว อุ้ยสั่งดิ
แม่มังพอใหญ่นะ
แม่เบิ่งพ่อใหญ่ อ่าขี้ซบเพิ่นหะนะ
เป็นหนาเสียเติมบ่
ไอ้จื้อน่ะฝนตกกลางเว้นว่าซั่นพี่น้อง
น้องสาธิสาธิอยู่
น้อง น้องคำสีดน้ำขึ้นลังกะสี
มันเย็น
จับไปเลย
มันคงจะสบายให้ชื่อ
อื ม เอาใส่ละลายๆก่อนนะกวยลอย
อืม
อ่ะมีต้องมีบ่วงอันหนึ่งแม่เขี่ยเขี่ยลง
โธ่ ไอ้ข้าหน่อยสองคน
น้องคำอยากกินปลาเธอว่าซั่น
สวัสดีพี่น้อง
ต้องใช้ขึ้นมาจ่อแล้ว
ป้าพี่น้อง
กินได้ไรกันร้านแหละเฮ้ย
เฮ้ย สิมาซิมอยู่เรื่อยบ่ได้ไดต้องซื้อแล้วบัดนี้
ป้าอีหลาอีน้อยเห็ดงามแท้ลูก
หยุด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 
เห็ดงามมะลิคอยยิบหน่อยแม่จักบาท
โอ้ ได้
อ่าเธอ
อืมพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนเนาะมันหนาวน้ำนะ
ก็ไปยังจอยเมาเบิดนี่เป็นยัง
น้องพญาก็ซีดนะพญาชื่อว่า
งา ม
พยายามจะพูดเลยนะ สองคนกับไปหาพันเลยได้สู กิกกี้เฮ้
เดี๋ยวไปยังซีมนี่ตัว
ป้าป่าหน้าปะ
ก็อ่ะ
อ๋อพญาในเครื่องนี้ ซีดนี่
จะเอาลายแท้กินคนเดียวน่ะ
เนี่ย ตกงาจังกัน เขาป้านั่งอยู่คนไปคอน้ำเขาคันอยากอะไร
<laughs> พ่อใหญ่สิขอซีมได้บ้านเนี่ย
อ๋อทำตาตะกร้าแล้วก็ได้ก็จะไปเย็นกิน
อายพ่อใหญ่ไหนร้อยให้ซีมมาอ้านน้อยๆ อันน้อยๆเลยค่ะพ่อใหญ่นะ
มาจะกะมา
แล้ว
เอาตัวกรอบๆไปเลย
อ๋อ
อ๋อมันทอดมันขึ้นหนาดำเป็นมันเสร็จก็
<laughs> ฟื้นสู้ทอดขึ้นหนาดำแต่ว่าซาก็ต้องยิ้มงามๆแต่ว่าเออ
ไม่ค่ากับแม่
<laughs> แม่ค้าก็มาเห็นหน้าดำคำเครียดกับพ่อใหญ่ก็สิเปลี่ยนใจแล้วคะแนนนี่
ยายายาซื้อนะ
<laughs>
ไม่ค่าหนาดำ
เออ พ่อใหญ่ว่าหยอกหลานสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นะตัวหมด
<laughs>
พอพอพอจะแบบนี้
ตอนนี้แม่ใหญ่เพิ่นกำลังงานสิซอยใส่ถุงพี่น้องเอ้ย
นะ
แม่ใหญ่เพิ่นสิซอยใส่ถุงยางให้
เอาเสร็จแล้วแม่ อันนี้
ให้แม่ใหญ่เฮ็ดให้โอ้โธ่อีหลาเนยได้บ่ซิมของเขาบ่
กินมาเลย
ป้าข่อยขอซิมแน่วันนี้
ที่มันเบิ่งเอาเอาตัวใหม่ลูก
อีร้อยสบายดีป่ะลุงงามๆไว้ๆนิสัยป่ะลุงบ่เห็นมาใหม่มาใหม่
เนยเนย เนย
อาบน้ำไว้
เนย สบายดีป่ะลุงไว้ไว้ลูก จักอันพอเหรอลูก
อืมเธอ
ทุกอันไหน
เอาบอกกินติ
ตาบ่กินกับแม่ก็น้ำเจ้า
เอาเดี๋ยวเอา
แม่ป้าก็น้ำ
เป่าเลย เป่าแล้ว เลย ครับกันแม่
ใคร
ไม่ใหญ่เฮ็ดเอง
ซับกันไม่ใหญ่วะคิวเอ้ยคิวคิว
เนยเอิ้นน้องเด้
แอะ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 ป้าไอคิวอาบน้ำไปน้อง คิวอาบน้ำโอ้ยไอคิวอาบน้ำ อืมท
ทุลินน้ำจนเละไปเลย
ู ผู้คิวอาบน้ำผู้ อืม ได้จักทุงแล้วแม่ โอ
จักบ่ทันได้นับเลย
้ เอาออกซะตัวนั้นนะเอาตัวใหม่ใส่ แม่ใหญ่เป็นคนใส่ถุงหายร้านเป็นคนทอดไปขายพี่น้องเอ้ย หาก็ได้หนึ่งสองสี่หก เจ็ดถุงเพิ่นซอยละถุงหนึ่งพี่น้อง เอ้
ผูกกินอะไรผูกกินอะไรแม่กินอะไร
ย บายดีป่าลุงงามๆบ๊ายบาย
เอาในด้านนะไอ้ละก้อนหนึ่งเลยลอย
<laughs> ได้ขายอีกแล้วถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ยปะนี่อันนี้ใบห้าพันกีบบ้านเฮาพี่น้อง
ไอ้ละก้อนหนึ่ง
บ่ฮอดเศร้าบาทเด้อพี่น้องเด
มึงจะพอย่างหน้ามึงแจ๊กแจ๊กแจ๊ก้มือมึงนั่น
อ
สบายดีป่าลุง
เอามา
ปะ โอ้ถือกระเป๋ามาใส่เงินอีกถือกระเป๋ามาใส่เงินอีกไปย่างย่างย่างขี่รถถีบเลาะขายพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้โอ้เออ
พอ
ไปลงทางใต้บ้านนี่ ขี่ปั่นจักรยานเลาะขาย
สี่พัน
<laughs>
พัน
<laughs> ไม่ค่ากับบัตรไปทางขางเลยเออขอบใจหลายๆ อืม <laughs> ยังจักทงว่ะเนี่ยยังสามเออ หากระไดขายอันจักทงลอยสามสามถุงเนาะ
มีเจ็ด
สามถุงสี่ถุงทั้งพอเนยพี่น้องเอ้ยปะ
ไปสี่ธงเลยเด้
ได้ขายสี่แล้วยังสามถุง สิซื้อซอยพี่น้องเอ้ย
ว่าจะเอาจุบหนีแล้ว
<laughs>
หนีเก้าพันหมดนะสองอันเก้าพันพอดีค่ะ
โอ้ยบ่ต้องฮักดอกอันนี้ห้องเด็กน้อยอันนี้นะ
มะเขือน้ำตาลปีบโอ้ยแซ่บ่
แน ได้อีกแล้ว ขอบใจแม่เฒ่านะแม่
นั่นอย่าไปใส่น้ำตาลใส่
อืม
ใส่น้ำตาลปีบ
ขอบใจเด้อเดี๋ยวเอามาขายให้เด้อ
<laughs> อ่าโธ่คืองามแท้เนาะอันนี้เนาะโฟกัสนี่เนาะ
นะบัดได้ซะก่อนไอ้ลอย
แม่ใหญ่ยองเอาซอยพี่น้องอันหนึ่ง
ไปโลกใหญ่ยังบ่มี
แม่ใหญ่ยองก็ได้
สบายดีพี่น้อง
โอ้เธอ
สบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่จืดเรามาขายให้แม่ใหญ่ยองนั่นแหละว่าซั่น
เอ๊ะเวลามียองจ้ะ
ไม่ใหญ่ยองได้ลายไม่ใหญ่พูด
เออ แดดอะเลียรอเนาะ
อืมพูด
อืม
ไม่ใช่เจ็บ
ขอบใจละลายๆเอ้ยเพิ่นอันอันน้องอันเนยให้ซื้อนุ่นนี่เด้นี่ร้านพ่อใหญ่จ้อยนี่ ก็ซื้อนุ่นแหละอันนี้ก็ได้ <laughs> <laughs> แม
ใจเด้อ่
ขอบใจอ้ายนะแม่ขอบใจละบ่าวนะแม่
ใจเด้อ
เออเบิดพอดีเลยบัดนี้ให้เบิ่งดูบัดนี้ถาดเป่าเลยพี่น้องเอ้ย ยังแต่แม่ใหญ่ยองเนาะแม่ใหญ่ยองเพิ่นติดหนีไว้เนาะ ได้จักพันนี่เลย
ได้สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าบ่
โดย
แม่ใหญ่ยองติดหาพันกีบ
โดย
สามสิบห้าพันกับบ่ฮอดร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเกือบ เกือบฮอดแต่บ่ฮอดเนาะ <laughs> เพราะว่าเงินขึ้นปกติใครแม่นก็ฮอดแล้ว
เพื่อนก็ได้สัก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ร้อยหนึ่งเงินสามสิบ แปดสามสิบเก้าบางบ่อนก็สี่สิบ เกือบฮอดร้อยบาทมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายด
สีบายดีป่าลุง
ไปเมื่อ <laughs>
ลาป่าลุง